นาทีระทึกใจที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับผาดำกับเพชรหนึ่งเรียนเชิญเพชรผาท่านฉลองกันเลยครับ
ที่เห็นบอกว่าอยากจะขอบคุณเสี่ยหมาย
ยกที่หนึ่ง
ให้ขอบคุณพี่หมายยังไงอ่ะ เมื่อกี้ถามข้างนอกบอกว่าถ้า อยากจะแก้มือกับเพชรโทหรือว่าดอก99ครับ แต่แก้มือกี่คน ใครก็ได้ใครเข้ามาที่กัดเท่าไหร่ ได้607ได้เลยครับผมเขาเคยแพ้มา
เขาก็ได้หมดอยู่แล้ว
เขาก็ได้หมดใช่ไหมฮะ
ได้หมดเลยเขาก็ได้ทุกคน ก็มวยเมื่อกี้ สู้ได้ทุกคนไม่ต้องไปคำนึงถึง
ครับผม
สู้ได้ทุก
เพื่อทุกคนยิ่งชกวันดูชกวันนี้แล้วเขาแข่ง
สู้ได้ทุกคน วันนี้ก็แข็งแกร่งดี
โอ
นี่มันใช่ช.ห้าพยัคฆ์นะ
้
ใช่ช.ห้าพยัคฆ์นะต้องสู้ทุกคน
ไม่ธรรมดา
ไปบอกลูกพี่ด้วยสู้ทุกคน เชียร์ชายช.ห้าพยัคฆ์กับ บอกหมายบอก สู้ทุกคนเห็นไหม
เอาละครับผม
ต้องสู้ถึงจะรู้ชนะ
ต้องสู้ถึงไม่รู้จะโอเคนะครับผม